นี่เราอย่าเชื่อเรื่องตำรานี่เราก็เพิ่งเกิดอันไหนแน่ล่ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวปฏิบัติจะลูกนั้นปฏิบัติดูจิตของตัวเองอย่างเดียวนั่นแหละอย่าไปหลงในตำรา หลงในตำราไม่ได้เพราะอย่าเชื่อเดี๋ยวอ้างตำรา นั่นหลงในภาคปฏิบัติก็ไม่ได้แต่มันจะแจ้งของมันเองนั่นเมื่อไปถึงจุดนั้น มันจะสว่างเองอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ พวกเราเพิ่งเกิดนะลูกนะนี่สองพันห้าร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่มันแตกแยกจากเมื่อกี้กันในนี้ผู้ที่เรียนมากสามนิกายนี้นี้จึงไม่เหมือนกัน โดยปริยายเลยอะ ทั้งที่เป็นชาวพุทธใครก็ว่าใครถูกอะและอันไหนถูกล่ะใครเป็นสักขีพยานให้พวกเธอ มหายานก็ว่ามหายานถูกใช่ไหมเถรวาทก็ว่าเถรวาทถูกอะแล้วใครเป็นสักขีพยานให้พวกเธอ นั่น แล้วก็จะเอาตำรานี้บอกว่าตำรานี้ถูกแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าตำรานี้ถูกอะ นั่นเรื่องของเรื่องมันน่ะนะ อันนี้เอาภาคปฏิบัติวัดจ้าลูกนั่น เดินโยกมนั่งภาวนาดูใจของตัวเองเดี๋ยวนี้มันละความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้ไหมมันมีความเมตตาไหม ยังมีเจ้าทิฏฐิเจ้าลัทธิในใจของตัวเองไหม นั่นมันเห็นแก่ส่วนรวมไหมหรือไม่เห็นแก่ส่วนตัวมันหน้าด้านนี้ความละอายมันดูที่ใจของตัวเองนั่นน่ะ แต่ละวี่แต่ละวันนั่นน่ะดูแค่นี้ก็พออย่าไปสนใจในตำราตัวนั้นวางไปก่อน เราก็เพิ่งเราเพิ่งเกิดน่ะ นั่นเมื่อมันแจ้ง <coughs> เมื่อมันสว่างจิตมันมีความสุข มันจะเข้ากันได้โดยท่านั้น ตำราก็สักว่าตำรา ต่างกันต่างยิงต่างกันต่างอยู่แล้วเพราะตำรานั้นเป็นเพียงสมมุติ จะถูกจะผิด เราไม่ได้ฟังต่อพระพุทธเจ้า หากเป็นเป็นคำเขียนไว้ว่าพุทธวจนะ หรือเป็นบาลีเราก็ไม่ได้ฟังต่อพระพุทธเจ้านี่ดูกัน แล้วคุณได้ยังไงเชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่เขียนไว้นั้นเป็นของแท้เล่า เถียงกันหายมันเลย ลงภาคปฏิบัติไม่ดีเลย นั่นถ้าเถียงกันมันจะแตกแยกนิกายเป็นหลายร้อยนิกายดังที่เห็น ใครก็ว่าใครถูกใครก็ว่าใครถูกพระพุทธเจ้าศาสดาของพวกเราเข้าสู่มหาปรินิพพานนะ พระองค์เท่านั้นที่จะบอกว่าถูกหรือผิด อย่างนั้นภาคปฏิบัติเมื่อผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นให้เราตถาคตนี่ก็เป็นตำรา แต่ว่าปฏิบัติไปแล้วเห็นธรรมเห็นเราตถาคตเป็นยังไงปฏิบัติไปสินั่น โควิด สิบเก้า มันแรง ทำลายคนทำลายมนุษย์ทำลายสัตว์โลกให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวเท่าโรคโคม่านะลูกนะ โรคโคม่าโรคทะเลาะเบาะแว้งกันถึงเข้าขั้นโคม่าต้องทุบต้องฆ่ากันล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันโรคโคม่านี่อันตรายลูกนั่นโรคโควิดป้องกันได้เชื่อหมอมันก็สิ้นเรื่องต่างฝ่ายก็ต่างดูแลรักษาตัวเองดูแลรักษาสังคมเพื่อนพ้องที่ ตัวเองว่าไม่เป็นอะไรก็อย่าเพิ่งไปคิดที่ เพราะว่าโรคนี้มันส่งผลไม่ใช่ว่าจะส่งผลได้อย่างรวดเร็ว ยกเว้นผู้นั้นเป็นโรคภัยไข้เจ็บไว้ก่อน พวกนี้มันจะชอบมากคือโรค มะเร็งโรคเบาหวานเห็นไม่ได้มันเลียลิ้นเฉยเลยละ อย่างนั้นพึงระวัดระมัดระวังโรคความดันโรคอะไรพึงระมัดระวังพวกนี้มันจะจ้องอยู่ตลอด พึงรักษาสุขภาพตัวเอง ล้างมือบ่อยสรงน้ำบ่อยอาบน้ำบ่อยเออซักเสื้อผ้าดูแลความสะอาดตัวนี้พวกโควิด สิบเก้า มันจะกลัว โรคใจตัวนี้ โรคโควิด สิบเก้า มันจะกลัวยิ่งกว่า ทำความสะอาดภายนอกเพราะความสะอาดภายใน ถ้าใจมันสะอาดแล้วสะอาดสะอ้านแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าใจมันสะอาดลูก ถ้าใจมันสะอาดแล้วโรคโควิดหรือโรคโคม่าไม่สามารถที่จะเข้าไปเข้าข่ายได้นี่พ่อพูดตามความเป็นจริง ถ้าใจมันสะอาดสะอ้านแล้วเนี่ยเพราะใจที่สะอาดนั้นเหนือโรคภัยไข้เจ็บในไตรโลกธาตุ แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็พึงดูแลกันลูกนั่นจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันยังไงอ้าวถ้าเราไม่แน่ใจตายใจก็พยายาม ปิดปากปิดอะไรดูแลกันดูแลตัวเองดูแลหมูอย่าไปว่าหมู ให้ดูแลตัวเองนั่นน่ะ ถ้าเกิดไม่อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะ ทำให้หมู่นั้นเขาคิดถึงเรา ทำให้หมู่นั้นเขาเข้าใจเรา ไม่ใช่ว่าจะไปหาเรื่องหมู่ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดมันเป็นมามันจะเป็นยังไงล่ะ ต้องระแวดระวังต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลหมู่ เมื่อมันเป็นจริงหมู่จะได้สงสาร แต่ถ้ามันเป็นเจ้าลัทธิเจ้าทิฏฐิว่าถ้าเป็นมานี่หมู่ก็จะรังเกียจอีกนี่ นั่นนี่แม่แม่พรนี่เท่าไหร่ล่ะ ก็จะครบสิบสี่วันได้นั่น ก็จะได้มาหาเราแล้วนะ ขณะนั้นแกยังพ่อพ่อพี่เพ่แกยังเป็นคนดีอยู่นั่นนะ กลัวว่าหมู่จะตกระกำลำบากนั่น นั่น พักไว้เลยนะที่สี่วัน เดี๋ยวครบแล้วก็คงจะ มาที่วัดนั่นแหละอันนี้พูดให้ลูกให้หลานฟัง เออนี่เราไปตลาดก็ระวังด้วยนะลูกเดิน ไปตลาดให้เราระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าวันที่โล่งๆมันก็ยังพอได้ที่โล่งๆนะ ยังพอได้แต่ที่มันแออัดในพวกบิ๊กซี ที่มันติดมากที่สุดคือพวกร้านค้าใหญ่ๆอย่างพวกเซเว่นพวกอะไรนี่หนักเลยนะเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าเขาจะสั่งปิดเซเว่นเพราะตอนในเซเว่นหรือใน ร้านค้าใหญ่ๆที่มีแอร์นี่มันจะเป็นอากาศวน แม้เราจะใส่ ผ้าปิดปากไปก็ตามมันก็หมุนเข้าเท่าเก่ามัน นี่มันอันตรายนะลูกนะ อันนี้เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ยังไงเราก็ตายเท่าเก่ามันนั่นแหละเขาก็ตายเท่าเก่าแต่พูดถึงว่าในช่วงนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็พึงรักษาสุขภาพทุกคนร่วมใจกันดีกว่า นั่นผู้ที่ตกระกำลำบากนี่ก็คือพวกหมอพวกแพทย์พวกพยาบาลนะลูกนะอดตลกับตานอนเพราะคนใกล้นี่ล้นโรงพยาบาล ต้องทำเป็นเปลออกมาข้างนอกโอ้ มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไอ้คนไข้สนามอะ จะออกมาอยู่ในสนามเลยนะทำเป็นเปลเป็นเตียงอยู่ในสนามนี่นะเรียกว่าภาคสนามกันเลยล่ะนี่นั่นน่าสงสารเขานะลูกเอากำลังใจช่วยกันคนมีเงินมีทองก็ สมควรนะลูกนะที่จะช่วยกันในช่วงนี้ ดูแลคนเออดูแลพวกหมอดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยร่วมกันแต่ว่าคนก็ออกออกมาช่วยกันเยอะอยู่นะ นั่นน่ะพอฟังข่าวเนี่ยออกมาช่วยกันเยอะอยู่นะเออก็บริจาคกันเป็นหลายล้านอยู่นะก็มีนะลูกนะอืม อะไรล่ะครูคนหนึ่งที่ว่าเป็นคนรวยนี่นะ ว่าให้พวกอาพาร์ตเมนต์อะไรอะไรเป็นที่พักของพวกหมอพวกอะไรเลยนะ โอ้นี่นี่อ๋อสาธุด้วยนะดูเนี่ยสาธุด้วยนะลูกนะนี่คนดีก็มีนะ ถึงจะมีน้อยแต่เขายังมี ซอกแซกมาเท่าเก่ามันใช่ไหมล่ะในช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าคนดีนะจะออกมากี่คนนับไว้เดี๋ยวนี้มีคุณหญิงคุณนายก็ออกมาหลายคนอยู่นะลูกนะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะอืมเพื่อให้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ ได้ยุติซะโรคร้ายจะได้อันตรธานหายจากประเทศชาติบ้านเมืองหรือหายจากโลกใบนี้ซะลูกนะสัตว์โลกจะได้อยู่อย่างผาสุกเย็นใจอ่ะแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุ นี่เราจะเชื่อ